Francesca. Let's enjoy the game!
มันเริ่มแล้วครับนะเริ่มเข้าสู่บรรยากาศของการแข่งขันทัวร์เอสโคล่าสมิหลาโอเพ่นในวันสงกรานต์มหาสงกรานต์แล้วก็มาชมวอลเลย์บอลระดับนานาชาตินะครับ ซึ่งมีนักกีฬาจากหลายทีมนะครับคาบสมุทรแปซิฟิกด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นนิวซีแลนด์ออสเตรเลีย แล้วก็ประเทศต่างๆนะครับที่เป็นเกาะพื้นที่ที่เป็นความรับผิดชอบของ เอ วี ซี เนี่ยก็ไม่สามารถจะลงร่วมทำการแข่งขันในครั้งนี้ได้ นี่คือวันแรกของการแข่งขันในรายการ เอ วี ซี Beach Tour Escola ครับ จัดกันแบบจุกๆคู่นะครับขออภัย
แปดคู่ครับ center court นะครับ
โอ้จัดจุกๆแล้วเดี๋ยวมาฟังนะครับว่าในสนามต่างๆ
Match number nine, played between China one and Vietnam two. Schedule match on court three is women's match number seven, played between Schedule match match number four, played between Hong Kong China one and Philippines. Court number six, schedule is women's match number two, played between Australia three and Kazakhstan two.
จุดพลุตัดริบบิ้นพร้อมกันในเช้านี้ประเดิมสนามการแข่งขันในรายการ เอ วี ซี Beach Tour Escola Samila Open นะครับ
สี่นาฬิกาก็จะเป็นการแข่งขันประเภททีมหญิงใน center court นะครับ ก็ทีมหญิงของทีมชาติไทยก็แข่งสนาม center court ทั้งหมดเลยแปดคู่ครับ ทั้งชายและหญิงครับ
โอ้เต็ม
มีผู้ตัดสินก็มาเพิ่มด้วยนะครับทั้งเวียดนามอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ ก็
ครับในภูมิภาคเอเชียและโอเชียเนีย
หลากหลาย ใช่
มากันโอ้โหคับคั่งเลยนะครับนี่คือเอสโคล่าสมิหลาโอเพ่นนะครับกับการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาด
เป็นตำนานเลยนะครับของสมิลาในช่วงเดือน
ครับผม เมษายน
เมษายนนะสงกรานต์กลับบ้านแล้วก็มาดูวอลเลย์บอล
นะครับ
ก็ไม่ธรรมดานะครับ
เราไม่นับรวมไปในปีที่โควิดยังระบาดอยู่เพราะว่า ถ้าไม่ติดเรื่องโควิดนะครับแต่ก็คงไม่นับนะครับเพราะว่าทั่วโลกนะครับมีการประกาศ
เหมือนกันหมด
งดการแข่งขัน สิงคโปร์ตามขึ้นมาแปดเชิญชวนเลยนะครับ บางท่านอาจจะมาถึงแล้วอยากจะรอเล่นน้ำสงกรานต์แต่ก็ยังไม่เริ่ม ไม่เริ่มชุ่มฉ่ำกันเลยด้วย มาชมก่อน
ใช่
ยังไม่ชุ่มยังไม่ฉ่ำขึ้นมาชมวอลเลย์บอลชายหาดกันก่อน
วานเลยครับ
กิจกรรมชลาทัศน์นี่ตลอดเส้นครับ
มีดนตรีมีอะไรอะไรมากมาย มีโชว์เครื่องเสียงจากรถ
ใช่ ตึบตับตึบตับ
ประมาณนี้
ครับผม
กันละ
มองมองไกลๆนี่เราก็ลำบาก ลำบากมากพอสมควรนะ พอมองไกลๆแล้วด้วย
พริ้งจากสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยครับ แน่นอนนะช่องทางก็เหมือนเดิมนะครับ ทาง
ที วี เอ Channel ครับผมก็ติดตามกันได้นะครับแต่อย่างที่เรียนครับหลักๆก็จะเป็นทาง ที วี เอ Channel ของสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย อันนี้ตามติดติดตามกันได้เลยนะครับ
ลงลงต่อสิบเก้าครับ ในเซตที่สอง
สิงคโปร์ ฉ่ำแดดครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อไม่ว่า
ลงชายฝั่งวันนี้ก็หยุดครับ
เล่นสงกรานต์บ้างครับเปียกมาทุกวันแล้ววันนี้ขอไม่เปียกขออยู่บ้าน
จะไปขอปลามาทำปลาแดดเดียว
อ่าจริงๆครับ
จบแล้วครับ เซตที่สองนะครับแล้วก็เป็นทีมไทยที่ชนะไปในเซตที่สองด้วยคะแนน ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า แล้วก็ชนะไป สองต่อศูนย์ เซตครับ
End of the by score twenty-one and nine.